กลอน ครบรอบ100 วันส่งดวงวิญญาณคุณพ่อสวาท สินสัตย์ เมื่อดวงจิตสิ้นดับพร้อมสังขาร เมื่อกาลชีวิตพัดผ่านเปลี่ยนเวียนหาย เมื่อความรักที่พ่อมีให้ ต้องจากไป แต่สายใยความห่วงหา ยังอาวรณ์ วันบรรจบครบรอบแห่งห้วงจิต ฟ้าลิขิต เทพขีดเส้นเป็นอักษร กราบขอส่งดวงวิญญาณ คุณพ่อสวาท ด้วยใจที่นอบน้อม ให้ทวยเทพจงมาอวยพร รับบุญกุศลธรรม เพื่อจะนำพาคุณพ่อสู่ภพภูมิ ที่สูงยิ่งยิ่งขึ้นเทอญ สาธุ ขอส่งดวงวิญญาณท่าน ขึ้นสู่สวงสวรรค์ชั้นสูงขึ้นไป เทอญ สาธุ